พี่ต้นวันนี้คอนเทนต์อะไร
วันนี้เป็น Lenso Talk ครับ เราจะเปรียบเทียบรถเทอร์โบกับรถ E:HEV
คือมันต้องแยกสองประเภทไงถ้าเป็นวัยรุ่นวัยซิ่งอะไรเงี้ยต้องเป็นตัวเทอร์โบที่ชอบแต่งรถแบบจ้าจ๋าจ๋าประมาณนั้น
ที่พิเศษสุดๆคือรถ E:HEV ติดแผงอินเตอร์น้ำทำไม
คือคันแรกในไทยเอางี้ดีกว่า ที่เรากล้าพูดเพราะว่าเราเป็นคนคิดค้นมาก่อนเราทำขึ้นมาก่อน
เปลี่ยนไปอ่ะมันดียังไงมั่งเคมยังไงมันเย็นกว่าเดิมแน่นอนอ่า
แน่นอนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับตอนนี้
ับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเปา
J and B J and B จะมี
มี เอ็น เค Carbon
คือยังไงพี่
เป็นคู่หูกันครับตอนนี้ที่นี่ก็หลักๆก็จะเป็นท่อ บี อาร์ ดี เป็นหลัก แล้วก็เป็นพวกลิ้นรอบคัน
อืม
เอ็น เค Carbon ตอนนี้เป็นตัวแทนเพิ่มมาเป็น Silver แล้วอนาคตก็จะเป็น Lenso ตามมา
นี่
วันนี้เป็น Lenso Talk ครับ เราจะเปรียบเทียบรถเทอร์โบกับรถ E:HEV ที่พิเศษสุดๆคือรถ E:HEV ติดแผงอินเตอร์น้ำทำไม
คันที่หนึ่งสีชมพูเนี่ยเด่นๆเลยเนี่ยทำอะไรมามั่งพี่
อืม คันนี้ wrap สติ๊กเกอร์ครับผม
จากร้านไหนครับพี่
ของ แซมสติกเกอร์ครับใส่
ล้อตัวไหนพี่ต้น
มันเป็นล้อ JAGER YETI ครับ ขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะครับเอ่อออฟบวก สามสิบห้า นะครับ ใส่แล้วก็ไม่ล้นนะ เท่าที่ผมดูอะ
รัดด้วยยาง ดี วัน ซี เอส ขนาด สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ ยางที่แบบว่าวิ่งทางเรียบก็ดี ทางฝุ่นก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็รีดน้ำดี เสียงเงียบ
สเต็ปห้องเครื่อง
ยังเดิมๆอยู่ครับ แต่คันนี้ได้เปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังเป็นตัว
อืม
Type R
แล้วก็ชุด part ของ เอ เค Carbon
ใช่ครับ คันนี้เป็นตัว Civic เอฟ อี E:HEV ครับท้าความก่อนคือคันแรกในไทยเอางี้ดีกว่า ที่เรากล้าพูดเพราะว่าเราเป็นคนคิดค้นมาก่อนเราทำขึ้นมาก่อน จริง ๆ ของเดิมอ่ะมันมีอยู่แล้วล่ะมันใช้น้ำไปวนระบบมอเตอร์ของมัน
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่ามันจะเล็ก แต่นี้ว่าเราก็ทำเป็นแบบแผงอินเตอร์ให้มันเหมือนอินเตอร์เหมือนรถหนึ่งจุดห้า
อ่า
เทอร์โบให้มันดูเต็มดูสวยกว่า มันช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์ มันระบายระบายดีกว่า
เลย
เติมน้ำเยอะกว่าใช่ครับ
ก็คือมันจะมีวนซ้ายวนขวาอยู่แล้วอ่า
ใช่ใช่ใช่จะวนผ่านมอเตอร์เนี่ยมันเหมือนระบายความร้อน
อ่า
แต่ทีนี้ว่าเราสร้างมาให้มันขนาดใหญ่กว่าเดิม และยื่นออกมาให้เหมือนเป็นอินเตอร์ให้รับลมดีกว่าเดิม
อ่า อืม เปลี่ยนไปอ่ะมันดียังไงมั่งหนึ่งอ่ะอุณหภูมิลดลง
อ่าอุณหภูมิไม่แน่นอนแล้วใช่
เคมยังไงมันเย็นกว่าเดิมแน่นอนอ่า
แน่นอนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วคันนี้ทำเครื่องอะไรไปบ้างพี่
คันนี้เดิมๆเลยเน้นแบบว่าชุดแต่ง
แต่งหล่อ
จัดทรง
แต่งหล่อแต่งสวยจัดทรงมากกว่า
เอารถซีวิคเข้ามา E:HEV อยากทำแบบนี้ก็ได้เลย
ได้เลยคร่าวๆที่วันนั้นมาตัวเปล่าประมาณสามแสนครับ
อ่ารถพี่เลยมันเป็นสเต็ปอะไรพี่คันนี้
คันนั้นเป็นแบบว่าไล่ข้างธรรมดาคันนั้นก็มีอินเตอร์มีท่อไอเสียประมาณนี้ครับก็มีแล้วก็มีกล่องใบหนึ่งเป็นกล่อง
อืม
อี ซี ยู Shop ครับเป็นกล่องตรงรุ่นหมามันเพิ่มมาเคมยี่สิบสามสิบตัวประมาณนั้น
เฮ้ยแค่เสียบกล่องอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กี่บาท
หมื่นสามพันเก้าร้อยครับ
ก็คือสามารถเข้ามาติดที่นี้ได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
ซิตี้ผมมีป่ะ
มีครับผม
ฟรีได้ป่ะ
ได้ครับ
อ่า บอกแล้วนะ
ถ้าสมมุติเป็นวัยรุ่นอ่ะเราก็จะเป็นเทอร์โบพวกเทอร์โบของแต่งจะเยอะกว่าช่วงท้ายอะไรสามารถเราจูนได้อะไรได้มันจะไปได้เยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราเน้นประหยัดขับในเมือง E:HEV จะดีกว่าเหมาะสำหรับคนใช้งานวัยทำงานซะมากกว่าคือมันต้องแยกสองประเภทไง
อืม
E:HEV ก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลลิตรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทอร์โบก็อยู่สิบกว่าประมาณ สิบสี่ สิบห้า ผมว่าก็เยอะแล้วนะเพราะอย่างที่ผมลองจากรถผมเองอาจจะอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ครับ
จะพูดง่ายๆเลยว่าถ้าซิ่งก็ให้ไปเทอร์โบ
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าอยากเน้นประหยัดไป E:HEV
ใช่ครับ ใช่
ขายของหน่อยพี่แผงเนี่ยกี่บาท
ตอนนี้จัดโปรอยู่อยู่ เก้าพันห้าร้อย ครับราคาจริงอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ
เฮ้ย
เอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ใช่ครับ
โปรโปรนี้ถึงเมื่อไหร่ครับพี่
ๆเออ
สิ้นปีครับ
ใครสนใจมาเปลี่ยนได้นะครับ ร้าน เจ เอ็น บี Shop
คนที่แบบมันไม่ได้เปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหม
ครับ ใส่ได้เลยครับ
อ่าต้องบอกให้ชัดนะว่าเออ
ใส่ได้เลยอย่างสมมติรถคุณเดิมๆคุณอยากให้มันเหมือนรถตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบที่มีอินเตอร์โชว์ใส่ได้เลยครับ
อืม ใช่ ให้พี่เฮงพูดถึงแบรนด์ Lenso หน่อยพูดถึงยางก่อนนะ
นุ่มเงียบดีแล้วก็ฝนตกก็รีดน้ำดีครับผมเพิ่งไปกลับมาบุรีรัมย์รอบนี้พันกว่าโลผมเอาดอลฟินไปผมว่าดีๆกว่าของเดิมติดรถอะเพราะว่าขนาดมันหน้ามันกว้างกว้างกว่าเดิม
อืม อ่า
สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากไว้นะฮะ การรับประกันสินค้าจากทาง Lenso อ่ะ อย่างล้อเนี่ยเขารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะ ส่วนสีของล้อเนี่ยเขารับประกันสองปี ไม่ว่าจะแบบสีลอกสีร่อนตามมดตามแมวเนี่ยสามารถส่งเคลมวงใหม่ได้ฟรีเลยนะ ล้อโคตรล้อเบี้ยวสามารถเคลมได้เลย ส่วนยางเนี่ยครับ รับประกันโครงสร้างสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร ต้องลงทะเบียนนะครับ ถ้าพี่ซื้อไปเงี้ยหรือลูกค้าพี่ก็ได้ ซื้อไปต้องลงทะเบียน หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ
วัน บาทรวมแตืกต่ำ
ม
ต้องบอกก่อนว่าคืออยากให้ทุกคนอ่ะได้ใส่เพื่อแบบชัวร์คน
ของดีๆจากเราอ่ะ
คนขายไปก็ขายง่าย
ใช้แล้วมีประกันผมว่าอุ่นใจ
ฝากร้านอีกทีพี่
ก็ เจ เอ็น บี Shop ครับ เอ็น เค Carbon ครับสมุทรสาครครับริมถนนพระรามสองครับก่อนถึงเซ็นทรัลมหาชัยครับ
อี พี หน้าผมเห็นพี่เฮงเขาบอกว่าอยากได้ถ่ายตอนคืนบ้างนะกลางวันร้อนสุด <laughs> วันนี้ก็ฝากไว้นะครับกับ
<laughs>
Lenso Talk ขอบคุณพี่เฮงจาก เจ เอ็น บี Shop พบกันใหม่ อี พี หน้าตอนคืนแน่นอนครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ